จ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ช่องมันน้อยสิมา เปิดกล่อง Lazada รีวิวไฟนอนนาค่ะพี่น้อง <laughs> สั่งไฟนอนนามาเขาเอิ้นไฟนอนนาเนาะ ไฟนอนนาเป็นอันซื้อแบบจั่งใดล่ะ เป็นตาซื้อแต่ซื้อฟังซื้อล่ะไฟนอนนาเป็นชุดของอันโซลาร์เซลล์เนาะ
อืม นี่เด้ อืมเขามีโปรตัวตัวนี้
อืมเขามีโปรแบบใด
ซื้อหนึ่งแถมสี่
เออ
ก็เลยเอาก็เลยเอาว่ามันคุ้ม
ที่บ่แม่นอันดังๆนั่นติยี่ห้อดังๆนั่นบ่
จักแล้ว จักยี่ห้อได้แล้ว
เออ
นี่ใส่วัดรีโมทมันได้ครับ
อืมนั่นล่ะแม่นอยู่ยี่ห้อดังๆนั่นล่ะที่โฆษณาดีดีนะ
โอ้มันก็หลายเนาะของ
น่ะโอ้ยติดนะไฟนอนนาดีบ่พี่น้อง
เอาติดแล้ว นั่น นั่น
เบ้
แจ้งดีเว้ย
ยแจ้งดีเอาลงต่ำๆจักหน่อยแหน่
อืม โอ้
อืม แจ๋วแจ๋ว
มันใส่แสงอาทิตย์เนาะ นี่ยอดรีโมท
โอ้ยมันเหลี่ยมโพดอ่ะขวบไว้จักหน่อยเกินมันอันนั้นโทรศัพท์
เอา ยอดรีโมท
สุดยอดเลย
อืม
อ่ะเอาลงต่ำๆเอาลงต่ำๆมันอันนั้นแสงเออน่ะเห็นบ่
มียอดรีโมท มึงก็
อืม
รีโมทมีทานมั้ยโอ้ เดี๋ยวท่านเดี๋ยวทานออกมึงดูมีทานมั้ย
มันอันมันสะท้อนแสงเอาลงดอกเออมันสะท้อนแสง
สะท้อน
อืมไฟนอนนาแจ๋วแจ๋วพี่น้องโปรเท่าใดก่อพ่อบ้าน
โอ้ซื้อหนึ่งแถมสาม
ซื้อหนึ่งแถมสามอ้าวคือคุ้มแท้
นี่ คุ้มมาแล้วนี่ก็เลยเอานี่
เก้าร้อยห้าสิบเนาะ
งานเก้าร้อยห้าสิบแต่ว่าซื้อหนึ่งแถมสาม
อืม
เอามันมีทานหมดเลย เขาแกงเลยล่ะ
ไฟนอนนาพี่น้อง
เล็บก็เห็นโมมี่
เอาติดรถติดลาไปก็ได้เนาะเวลาแบบแม่นบ่เวลารถเฮาแบบ
งาน
ยางรั่วหรือว่าอยากไต่ หยังก็แยงเบิ่งข้างล่างรถได้รถมีปัญหาเอาติดไว้นำรถนำลาได้พี่น้อง
เป็นพลังงานแสงอาทิตย์
เออเขาเอิ้นไฟนอนนา <laughs>
เอา
ไต่กบไต่เขียดก็สิบ่ได้คือกันติพ่อบ้าน
โอ้ยบ่ได้ดอกจักแล้วสิได้เบิดละ
ฮะ เออ โอ๊ยมันอันนั้นแหมอะ
เอาก็เปิดจังเลยล่ะ
มันอันอันนั้นแสง
เอา
อืม เวลาเราถ่ายแล้วมันมันอันนั้นแสง มันย้อนแสง จ้าดีตะนายเลย เอาไปติดไว้รั้วบ้านคือสิงามเนาะ ติดไว้ข้างบ้านข้างเรือนก็ได้ นะพี่น้อง ไฟถนนโซลาร์เซลล์
อืม
พลังงานแสงอาทิตย์ ไฟถนนโซลาร์เซลล์ นี่ล่ะที่เขาโฆษณาอยู่นั่นน่ะ
อืมเขากำลังฮิตตัว
อืม มันมันแบบ มันสว่างดีเนาะ
อืม
นะ ติดไว้ในบ้าน ติดไว้หน้าบ้านสวย ยามกลางคืนนี่โอ้ยงามเลยนะ
โอ้นั่นดิ รีโมทมัน
ใส่ใส่ลองใส่รีโมทมันกันนะ
นี่นี่นี่รีโมท
เออ
ปิดนั่น
นี่คือปิด
นี่ off ปิดนั่นว่า no ก็เปิดดิ
เออ
นั่นเปิดแล้ว
เออ
มันมีสามมันมีสาม step เนี่ย
เออ
นี่ อันนี้รี
อืม
นี่รี
ความความมันแสงสว่างของไฟ
อืมรี อันนี้รี แต่ว่าคิดว่าตัวนี้คนเดินผ่านสิติด
อืม
มันสิติด แสงจ้า
โอ้เป็นตาไปติดไว้หน้าร้านแท้
นี่
ไฟนีออนมันบ่อันนั้นเลยเฮาไปไว้ในห้องนอนก็ได้บ่เนี่ย
ปิด ปิดแล้ว ได้ยินแล้วครับเนี่ยมันมีไฟแต่ว่าถ้า เราต้องเอาออกมาชาร์จได้นี่มันเป็นใส่พลังงานแสงอาทิตย์
อืม อ๋อ
นี่แผงโซลาร์เซลล์มัน
อ๋อ
มันต้องเป็นแบตเตอรี่
อืม ซื้อหนึ่งแถมสาม
ซื้อหนึ่งแถมสาม
บริษัทอีหยังบริษัทอีหยังก็ดีแท้
โอ้ยมันมาจากเวดินไส้น้ำมันตะเกา กองเปล่ามันบ่มีดอกนี่ของร้านเขาส่ง
อืม
ต้องเบิ่งวิธี
อืม นะคะเทียมีคนอยากซื้อนำ อันนี้ใบรับประกันบ่
แม่น โอ้ยมันก็ตัวใหญ่หมดนะอ่านก็บ่ออก มาจากไสบุที่ว่ามาจากของ กล่องมันก็สิมาจาก
บริษัท บี เค เค
สินค้านำเข้ามั้ง
ไอเดียจำกัด โคราช อืม
Made in เอียงวะ พี อาร์ ซี มันย่อมาจากประเทศใดครับ ผลิตที่ประเทศจีน นำเข้าจัดจำหน่ายบริษัทอาลี
อาร์ พี แอล อิเล็กทรอนิกส์ ผลิตประเทศจีน
อืมนั่นละของมันมา
ผู้นำเข้าบริษัท อาร์ พี แอล อิเล็กทรอนิกส์ ก็สิเป็นบริษัทใหญ่ดอกค่ะ เป็น ระบุจุดขายเนาะ ก็คืออยู่อั่น บางขุนเทียนกรุงเทพค่ะพี่น้องนี่ล่ะจ้าที่อยู่ พิมพ์เข้าไปหาใน Google ก็สิมีอยู่ดอกนี่ เพราะว่าบริษัทเขาอาจสิใหญ่อยู่ คำแนะนำ <coughs> ก่อนใช้งานให้นำสินค้าชาร์จไว้กลางแดด หกถึงแปด ชั่วโมงว่าซั่นว่า เมื่อเวลากลางคืนแสงไฟจะติดเองโดยอัตโนมัติว่าซั่นว่า มี มีโหมด มีรีโมทแสงไฟสวมโหมดและ คุณสามารถตั้งค่าแสงไฟ โหมดใดก็ได้ตามที่คุณต้องการว่าซั่น มีเลเซอร์ระบบเหนี่ยวนำร่างกายมนุษย์ อ๋อ เอามันหมายความว่าไงขอนี่
ยางพานมันติดล่ะ
อ๋อ ประหยัดพลังงานควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลว่าซั่นพี่น้อง
เอา
อืม แจ๋วแจ๋ว
ดีอยู่คุ้มค่าอยู่
เพื่อนน่ะเพิ่นแถมน็อตมาให้นำพร้อมตัวนี้
อืมอืมคุ้มค่าอยู่
เออน็อตเวลาเราสิเอาไปปักไว้ข้างบ้านก็ได้เนาะข้างรั้วบ้านก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเปิดกล่องอัน Lazada ไฟนอนนาค่ะ เขาเอิ้นไฟนอนนาภาษาบ้านๆเขาเอิ้นไฟนอนนาหรือว่าไฟถนนโซลาร์เซลล์ค่ะพี่น้อง โอ้ เป็นตาใช้ดีบ่ค่ะพี่น้อง เป็นตาใช้ดีอยู่เด้เนาะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปใส่พุ่นละไฟนอนนาอยู่
ออกมาเลย
หน้า
มา
ช่องบ้านน้อยซอยลึกพุ่นละจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ